โอ้ย เอฟ ซี ครับมีคนหัวร้อนนะครับไอคนมีคนหัวโล้นหัวร้อนอยู่ที่ภาคเหนือ เอฟ ซี ครับ นะครับประกาศลั่นว่าจะเอาคืนครับนะประกาศลั่นเลยนะครับว่าจะเอาคืนนะหวีนะนะหวีทำเจ็บแต่ เอฟ ซี ครับนะอ่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปนะครับเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังแล้วกันครับนะใครก็มานะครับฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันในวันนี้ดีครับ เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับ ไอ้ธนวยหัวโล้นๆนะครับนะนั่งหัวเสียนะครับนะอยู่ที่ภาคเหนือวิ่งไปนั่งร้องไห้ไปครับน้ำน้ำตาคลอไป เอฟ ซี ครับ เมื่อเจอนะครับหวีนะครับฟ้องนะ เอฟ ซี ครับนะ คุณมีความสุขมากใช่ไหม คุณมีความสุขมากใช่ไหม ที่คุณได้ฟ้องไอ้กฎกับไอ้โล้น เดี๋ยวคุณคอยดูเดี๋ยวคุณคอยดูวันที่สามสิบนี้เดี๋ยวคุณคอยดูผมจะเอาให้ศาลดู แล้วเวลามึงไปฟ้องมันล่ะฮะ นี่ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะ เวลามึงไปฟ้องมันล่ะ ฮะเดี๋ยวคอยดูนะ อยากเล่นมากใช่ไหมอยากเล่นมากใช่ไหมอยากเล่นมากใช่ไหมเดี๋ยวคุณคอยดูว่าคุณจะต้องเสียเวลาเวลานะคะใครจะดูแลครอบครัวคุณล่ะนะอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวคุณคอยดู เป็นไร เพ้ออะไรมึง ฮะ กูถามว่ามึงเพ้ออะไร นะครับ ไม่ไหวก็ไปหาหมอนะ ไม่ไหวก็ไปหาหมอซะเชื่อกูสิ ถ้าไม่ไหวอ่ะถ้ามันเครียดหรือว่ามันมีเรื่องอะไรเยอะก็ไปหาหมอสิ จริงปะมึงต้องมานั่งร้องไห้ทำไม ตอนนี้สิครับนั่งร้องไห้อยู่ที่ภาคเหนือครับโดนคดีครับ เวลาพวกมึงด่าค่ะพวกมึงไม่คิดอ่ะเวลาพวกมึงด่ามันพวกมึงไม่คิดอ่ะ นะอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะสินะเออพูดให้คิดนะครับเวลาพวกมึงด่ามันมึงไม่คิดล่ะ ฮะไปเอาภาพตู้เขามาโชว์อ่ะ พวกมึงไม่คิดล่ะอืมกูถามหน่อยวันนี้เป็นไงโดนบ้างนั่งเราห้องร้องไห้อ่าคุณ ยู เอส เอ ไม่ต้องกลัวนะคะคุณ ยู เอส เอ ไม่ต้องกลัวนะคะโอนตังมาให้ผมนะผมจัดการให้ค่ะโอนตังมาให้ผมนะคะโอนตังมาให้ผมสักแสนนะคะผมจัดการให้ดูแลให้ค่ะ อ่าเป็นครับอีกนะโดนทั้งแก๊งนะครับ นะทำอะไรไม่คิดทำอะไรไม่คิดกันนะ ฮะ จะไปเอาแค้นเขาอีก เขาก็ดูดคลิปมึงไว้เหมือนกันกูดูทรงแล้วเนี่ย นะ กูดูทรงแล้วเนี่ย นะกูดูทรงแล้วเนี่ย นะกูดูทรงแล้วว่าเขาก็ดูดคลิปมึงไว้เหมือนกันเรื่องเรื่องอ่ะนะครับสี่ เป็นอะไรครับไอ้เกิบนั่งร้องไห้ครับ วิ่งไปร้องไห้ไปครับ เวลามึงแจ้งความมันเนี่ยมึงไม่คิดบ้างล่ะ มันก็แจ้งความมึงได้ จริงป่ะ แล้วมันแจ้งความมึงมึงคิดว่ามึงถูกกลั่นแกล้งครับออกมานั่งลั่นนะผมถูกกลั่นแกล้ง ทำให้คนอื่นเสียเวลาผมถูกกลั่นแกล้งผมถูกกลั่นแกล้งใครเขาไปกลั่นแกล้งมึง ฮะ ใครเขาไปกลั่นแกล้งมึง มึงตอบสิ มึงทำตัวมึงเองนั้นไอ้เวร นะครับทุกคนจริงป่ะ มึงทำตัวมึงเองทั้งนั้นไม่มีใครเขาไปกลั่นแกล้งมึง ฮะ มึงเอาสมองอะไรคิด ผมถูกกลั่นแกล้งครับผมถูกกลั่นแกล้ง นะเดี๋ยวคอยดูแล้วผมจะเอาคืนให้ดู ผมจะเอาพวกนี้ไปให้ศาลดูนะฮะ ผมจะเอาพวกนี้ไปให้ศาลดูรอดูนะรอดู รอดูได้เลยรอดูได้เลยผมจะเอาพวกนี้ไปให้ศาลดู ไปคู่เขาอีกไอ้เวร ดูครับ มึงทำทำไมไม่คิดโดนกันทั้งแก๊งนะทำอะไรไม่คิด ฮะ เวลากลั่นแกล้งคนอื่นให้คนอื่นเดินทางไปอ่ะสนุกแต่เวลาตัวเองโดนบ้างแม่งนั่งร้องไห้ อีดำมันช่วยพวกมึงไหมนะ ฮะ อีดำมันช่วยพวกมึงไหมนะ ฮะ เออทุกวันนี้มันก็ไม่ได้มายุ่งเรื่องคดีพวกนี้แล้วนะบ้านสี่กอแล้วมันไปขโมยขโมยมาแล้ว นะเออ ฝากให้พวกมึงคิด นะไอ้โล้นไอ้เวร นั่งน้ำตาคลอ เดี๋ยวค่อยดูผมนะเดี๋ยวค่อยดูผมนะเดี๋ยวผมจัดคืนแน่เดี๋ยวค่อยดูผมนะนะเดี๋ยวค่อยดูผมนะ อะไรมึง มึงทำเขาว่าทำไมมึงไม่คิดกูถามมึงแค่นี้พอ แต่วันนี้มึงมึงโดนบ้ามึงอดควรมึงเป็นอะไรมึงกูถามว่าเป็นอะไรอาการเป็นไงมึงบอกหมอสิ หืม อาการเป็นยังไง บอกหมอสิ ฮะ โธ่ เอฟ ซี ครับตอนนี้ครับ เอฟ ซี ฟังให้ดีๆนะครับตอนนี้ หนัก อาการหนักทั้งแก๊ง นะครับ ฟ้องเขาได้ ว่าเขาได้ แต่เวลาฟ้องกลับ เอฟ ซี ครับ เวลาฟ้องกลับร้องครวญคราง เวลาทำข่าวนี่เฮฮาปาร์ตี้กัน สนุกสนานกัน แต่เวลาเขาเอากลับจะเป็นจะตายกัน เอฟ ซี เห็นอะไรไหมครับ นี่คือสันดานของคนแก๊งนี้ นะครับ พวกโคตรสะใจที่พวกมึงโดนกันเนี่ยกูโคตรสะใจมึงจะได้ดูรสชาติ ของการที่โดนมันเป็นยังไง นะของการที่โดนเป็นยังไงไม่ต้องครวญครางไม่ต้องร้อง นะครับ นะกดอีกตัวหนึ่ง นะคนอื่นผมไม่ยุ่งนะผมจะเล่นเน้นในสองตัวเนี่ย ทำคนอื่นได้สะใจ ทำไมภาคเหนือมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นหรอก เข้าใจปะ เออภาคเหนือมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมึงจะไปกลัวทำไมล่ะ ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่ผิดมึงจะไปกลัวทำไม จริงปะ มาแจ้งฟาร์มผมกลั่นแกล้งผมให้ผมเสียเวลา แล้วมึงไปแจ้งฟาร์มมันน่ะอีเวร มึงไม่คิดอ่ะกูถามหน่อยอ่ะ มึงไปแจ้งฟาร์มมันมึงไม่คิดอ่ะ เอากูถามแค่นี้พออ่ะ มึงไม่ต้องอะไรกูเยอะมึงไปแจ้งฟาร์มเขาอ่ะทำไมไม่คิดอ่ะกูถามแค่นี้ มึงคิดว่ามึงทำคนอื่นได้คนอื่นทำไม่ได้เหรอมึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เขานะ จริงปะเออ นะครับ ภาคเหนือหนาวมาก นะภาคเหนือหนาวมากหนาวจังเลย นะครับขอให้พวกมึงโชคดี ไม่ต้องครวญคราง นะอย่าไกลเกลี่ยเขาล่ะ ได้ข่าวว่าจะไปไกลเกลี่ยใช้ใต้โต๊ะเหรอเส้นเหรอได้ข่าวว่าเส้นเหรอ หืม ได้ข่าวว่าเส้นเหรอเส้นใหญ่เหรอ นะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาอะไรที่เบาได้ก็เบาซะมึงเชื่อกูเถอะ นะไม่ทำอะไรมึงดีขึ้นหรอกไอ้เวร นะครับนั่งครวญครางครับนี่คือเวรกรรม เอฟ ซี นี่คือเวรกรรมนะครับมึงทำคนอื่นได้คนอื่นก็ทำมึงได้มึงอย่าคิดว่ามึง มึงจะทำคนอื่นได้ฝ่ายเดียว เข้าใจปะ แม่งโคตรสะใจเลยสิครับนะวันนี้แม่งก็มาถึงสุดท้ายเป็นไงอีดำไม่สนใจแค่แค่เข้าไปคอมเมนต์ทนายสู้ๆปรากฏสู้ๆแค่นั้นครับเออแค่นั้น แต่จริงๆแล้วพวกนี้ไม่ได้มีความจริงใจกันหรอก เอฟ ซี ฟังผมนะ ไม่ได้มีความจริงใจเลย นะครับ โอเคครับสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงเพียงแค่นิทานเป็นเพียงเรื่องสมมุตินะครับแม่งเวรกรรมมันมีจริงๆนะครับนั่งร้องไห้แล้วครับนั่งร้องไห้แล้วนะครับนะนั่งร้องไห้แล้ว นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันกับนิทานเรื่องนี้ครับ